ช่วง Style Update สนับสนุนโดยกรมการค้าต่างประเทศ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแจงอีกแล้วนะคะ ในช่วง Style Update กับเมนูอาหารจานเด็ดค่ะสำหรับวันนี้เรายังคงอยู่แถวๆสถานีรถไฟสามเสนนะคะจึงพาคุณผู้ชมมาที่ร้านรถเสบียงค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาเปิดมา 10 กว่าปีแล้วค่ะ แต่เขาว่าความอร่อยเนี่ยยังเหมือนเดิมนะคะจะเด็ดแล้วก็อร่อยแค่ไหน เดี๋ยวตามแจงเข้าไปชมกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะแจงก็นั่งอยู่ในร้านรถเสบียงค่ะ อยู่กับพี่กรวิทย์นะคะ พี่สิงห์ผู้จัดการร้านค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะทราบว่าทำไมถึงชื่อว่าร้านรถเสบียงอะคะ
เพราะมันอยู่ใกล้สถานีครับผมถึงตั้งชื่อนี้ครับ
อืม ค่ะ ที่ร้านนี้เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะพี่สิงห์
10 กว่าปีครับประมาณ 14 ปีครับ
10 กว่าปี 14ปี
ครับผม
เมนูของที่ร้านนะคะส่วนใหญ่นี่รสชาติจะเป็นแบบไหนอะคะพี่สิงห์
ที่ร้านในส่วนมากเมนูก็เป็นส่วนมากอาหารไทยครับ
ค่ะเน้นอาหารไทยเป็นหลักคุณผู้ชมค่ะที่เห็นบนโต๊ะนะคะซึ่งน่าทานมากมีหลายเมนูแล้วก็จานจะค่อนข้างใหญ่นะพี่สิงห์
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะก็คือเหมาะกับทานครอบครัวนะ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีไหมคะเมนูแรกมีอะไรบ้าง
ครับ อันนี้
เอาตรงนี้
ซี่โครงหมูอบยอดผักครับตัวนี้ครับ
ค่ะอันนี้เป็นยอดเป็นผักคะน้า
ตัวนี้ ผักคะน้าแล้วก็เห็ดหอมครับ
ค่ะ
แล้วมีซี่โครงหมูครับ
ค่ะเมนูนี้นี่คือยอดฮิตของร้านไหมคะ
ครับผม
ต่อไปค่ะ
อันนี้หมี่กรอบครับผมตัวนี้ของทานเล่นครับ
มีกรอบ นี่ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม
ครับอันนี้ทานเล่น
ค่ะ
ส่วนมากลูกค้ามาต้องสั่งตัวนี้ครับของทานเล่น
ค่ะก็คือเป็นเมนูยอดฮิตเหมือนเป็นออเดิร์ฟไหม
ใช่ครับ
ค่ะมาถึงก็สั่งก่อนเนาะค่ะ
ครับ ครับผมของทานเล่นครับตัวนี้
นี่ก็จะมีนี่ค่ะคุณผู้ชมมีกุ้ง
กระเทียมดองครับ
ค่ะเรียกได้ว่า
แล้วก็มีหมูครับตัวนี้
น่าทานเนาะ
ครับ
ค่ะต่อไปเป็นเมนูอะไรเอ่ยดีคะพี่สิงห์คะ
แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายครับ
ค่ะอันนี้นี่ลูกชิ้นปลากรายนะคะเมนูนี้นี่คือเด็ดตรงไหนคะพี่สิงห์
ครับผม เด็ดตรงลูกชิ้นปลาครับตัวนี้มันจะ
ค่ะ
นุ่มครับ
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มเหนียวและนุ่มครับผม
ค่ะ
อร่อยครับตัวนี้ครับ
ค่ะแล้วก็พริกแกงก็โขลกเองทำเองของที่ร้านเป็นสูตรของที่ร้านเลยหรือเปล่าคะ
ทำเองครับ ครับผม ครับผมสูตรที่ร้านครับตัวนี้
ค่ะ
ส่วนมากทานกับข้าวตัวนี้ครับ
ค่ะก็คือเป็นเมนูที่คนก็ชอบทานเมนูหนึ่ง
ครับผม ครับ
และนี่ค่ะปลาตัวใหญ่ยักษ์มาก
อันนี้ปลาเก๋าครับปลาเก๋าทอดพริกขี้หนูครับตัวนี้ครับ
ค่ะสำคัญก็คือตรงน้ำราดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมพวกกระเทียมพวกขี้หนูครับ
ค่ะอันนี้เป็น
รสชาติมันอยู่ตรงนี้ครับ
เอาละค่ะแล้วก็นี่ค่ะเมนูนี่
อันนี้คือยำสามแซ่บครับที่นี่ครับ
ค่ะ มันสามแซ่บยังไงบ้างเอ่ย
อาหาร มีเป็นของทะเลครับตัวนี้
ค่ะก็คือ
มีหอยนางรม
ค่ะ
กุ้งปลาหมึกสามอย่าง
ค่ะนี่คุณผู้ชมค่ะ
เราเรียกยำสามแซ่บครับผมตัวนี้
นี่มีหมึกมีกุ้งนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ
หอยนางรมครับ
หอยนางรมนี่คือเป็นแบบว่าสดๆเลย
ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือจะมีเครื่องเคียงก็จะมีเป็นอะไรบ้างคะ
พวกกระเทียมสดพวกนี้ใส่ครับแล้วก็สะระแหน่พวกนี้ครับใส่โรยหน้าเอาโรยหน้ามาออกเผ็ดเปรี้ยวครับรสจัดเผ็ดเปรี้ยวครับตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้นี่ออกแนว รสจัดไหม ค่ะเหมาะกับคนที่อาจจะชอบทานรสจัดนิดนึงค่ะแล้วก็พี่สิงห์คะเมนูนี้ค่ะน่าสนใจมากเลยยำสามแซ่บเดี๋ยวขอแอบไปดูในครัวได้ไหมว่าทำยังไง
ครับ ครับผม ครับ ได้ ได้ครับผมได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูในครัวกันค่ะ
ครับ
วิธีการทำยำสามแซ่บไม่ยากเลยค่ะ สูตรเด็ดความอร่อยของอาหารจานนี้ อยู่ที่น้ำยำรสชาติต้องจัดจ้านค่ะ ซึ่งส่วนผสมประกอบด้วย กระเทียม รากผักชี และพริกขี้หนูสวนนำมาปั่นให้ละเอียด แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาและมะนาวค่ะ พอได้น้ำยำแล้วก็นำมาคลุกเคล้ากับกุ้งและปลาหมึกที่ลวกเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน แต่เมนูจานนี้คงจะไม่ได้ชื่อยำสามแซ่บถ้าขาดสิ่งนี้ไปค่ะ ใช่แล้วค่ะ หอยนางรมนั่นเอง และก็ราดน้ำยำลงไปอีกที โรยหอมเจียว กระเทียมหั่นซอย แล้วก็ใบสะระแหน่ ทานคู่กับยอดกระถิน เสร็จแล้วค่ะ ยำสามแซ่บเมนูเด็ดของร้านรถเสบียงค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับการทำยำสามแซ่บไม่ยากเลยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าไม่อยากทำทานเองที่บ้านนะคะมาทานที่นี่ได้เลยค่ะร้านรถเสบียงค่ะพี่สิงห์คะร้านอยู่ตรงไหนคะ
ติดสถานีรถไฟสามเสนครับหาไม่ยากครับร้านครับ
ค่ะ ค่ะก็คือถ้ามาแถวรถไฟสามเสนถูกนี่ก็คือถึงร้านละ
ถึงร้านแล้วครับ
ค่ะโอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่สิงห์มากนะคะที่มาแนะนำเมนูเด็ดในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะศุกร์หน้าจางจะพาไปดูเมนูเด็ดที่ร้านไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจางขอจัดการอาหารตรงหน้าก่อนค่ะ